มาที่การตรวจสอบการทุจริตผู้บริหารนะครับในการทำน้ำมันปาล์มที่คลองท่อมครับ ดี เอส ไอ ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่เปิดปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มคลองท่อมตรวจสอบการทุจริตของคณะผู้บริหารชุมนุมสหกรณ์ครับ หลังคณะกรรมการคดีพิเศษมีมติรับคดีการบริหารชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดเป็นคดีพิเศษโดยพิจารณาว่าอดีตผู้บริหารสหกรณ์น่าจะเข้าข่ายทุจริตฉ้อโกงสมาชิกซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับได้สั่งการให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษสืบสวนคลี่คลายคดีนี้นะครับและมีการตรวจค้นเก้าเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดกระบี่ล่าสุดเมื่อวานนี้ทีม ดี เอส ไอ ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่พบว่าบริษัทกระบี่วิเศษน้ำมันปาล์มจำกัดน่าจะเข้าข่ายครอบครองเป็นเจ้าของโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มคลองท่อมโดยมิชอบอดีตทีมผู้บริหารของชุมนุมสหกรณ์อาจเข้าข่ายเอื้อประโยชน์ต่อตนเองและก็พวกพ้องส่งผลให้ผู้ถือหุ้นนะครับที่เป็นเกษตรกรชาวสวนปาล์มกว่า ห้าหมื่น รายได้รับความเสียหายจึงนำสำนวนเสนอต่อศาลจังหวัดกระบี่เพื่อขอออกหมายค้นครับ
จากนั้นได้มีการสนธิกำลังระหว่างกรมสอบสวนคดีพิเศษ กรมส่งเสริมสหกรณ์ ตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ แบ่งกำลังตรวจค้นบริษัทกระบี่วิเศษน้ำมันปาล์มจำกัด และโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มเลขที่ แปดสิบแปด ตำบลคลองท่อม ผลการตรวจค้นพบเอกสารหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อคดี ซึ่งพนักงานสอบสวนจะมีการพิจารณาสั่งคดีตามพยานหลักฐานและพยานบุคคล ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ทั้งนี้แหล่งข่าวเปิดเผยว่าจากหลักฐานทั้งหมดมีแนวโน้มว่าจะสามารถออกหมายจับผู้มีส่วนในการทุจริตมาดำเนินคดีในเร็วๆนี้ค่ะ